ครับวันนี้ผมครับกับ JAME NORIP ครั้งนะครับ วันนี้ผมเกม World of Tanks เหมือนเดิมนะครับ กับรถถัง สิบสี่ ที พี ของโปแลนด์นะครับ tier สามนะครับ เป็นรถถังเบา แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น สามตาให้ทุกคนดูเหมือนเดิมแล้วก็สามสี่ตาแหละไปไปดูเลย เอออาก่อนไป อันนี้คือรถถังที่ผมแต่งครับ นี่คือยังเอามาไม่ นี่คืออัพหมดแล้ว แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากใช้ปืนกระบอกนี้นะครับ เพราะว่ามันยิงช้านะครับ ผมชอบความเร็วนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันมีเสียงรบกวนหรือเปล่า ยุทโธปกรณ์เนี่ย ผมใช้เป็นถังดับเพลิงปฐมพยาบาลนะครับ แล้วก็เป็นแบบเพิ่มความเร็ว limit ความเร็วเครื่องยนต์เนาะ แล้วก็กระสุนเนี่ยก็เอาไป เออเอากระสุนธรรมดาไปเนี่ยเจ็ดสิบนะครับ แล้วกระสุนเจาะเกราะเนี่ยยี่สิบนะ ส่วนเอออุปกรณ์เนี่ยทางด้านเออพลังการรบเนี่ย ผมเอาเป็นตัวระบายอากาศนะ แล้วก็เออลำเลียงระดับสูงครับ คือลำเลียงกระสุนได้รวดเร็ว แล้วก็ปรับปรุงศูนย์เล็งแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวถังข้างล่างนะครับ แต่ว่ามันจะไปลดโอกาสการกระสุนระเบิดนะครับลดต่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มความทนทานให้กับรถถังนะครับ แล้วก็ตีปรับปรุงนะครับ คือมันปรับปรุงรถถังครับ ตีนตะขาบนะครับ ปรับปรุงตีนตะขาบ ผมใช้เป็นการมองเห็นนะครับ เพราะว่ารถถังเนี่ยมันไม่ต้องพรางตัวก็ได้ครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นกำลังตัวส่งกำลังเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ลำเลียงวัตถุยุทโธปกรณ์นะครับผมแหมก็พูดติดๆขัดๆก็ขอโทษด้วยนะครับ งั้นก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปกันเลยครับ เอออ่ะไม่เป็นไร ไหนๆก็อัพมาเต็มแล้วครับ เราก็เอาไปเลยก็ได้ แบบนี้แหละ เราก็จะเปลี่ยนนะครับ ไอเป็นเออเหมือนเดิมครับ เอาไปยี่สิบเหมือนเดิมครับ กระสุนเจาะเกราะนะครับของเรานะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ลีลานิดนึงนะ ไปไปลุยกันเลยครับ รอรอชอไปมาลุยกัน <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็ โอเค มันเอาอีกแล้ว ทำไมฝั่งนู้น tier สี่มันเยอะจังเลย แล้วทำไมฝั่งฉันมี tier สามสองคันนะครับผม เออของอังกฤษนะครับคันหนึ่งอ่าไปครับตามเพื่อนไปนะครับ ถ้าตายก็โทษมันนะครับ มันพาไป <laughs> แบบโคตรโคตรพาลอะทุกคน คนอย่างพาลเลยแบบก็ถ้าเราไม่ตามเขาไปเราก็รอดนะครับ เขาเป็นรถถังกลางนะ รถถังอังกฤษ ซึ่งเออคันเมื่อกี้นี้ผมก็ชอบเล่นนะ มันแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วดี คือมันยิงรัวๆได้นะ ยิงรัวยิงแรงยิงเจ็บนะครับผม ตอนนี้เออเราก็หามุมยิงไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วรถถังเบาเพื่อนเราอย่างเจ้าไม่ใช่นั่นไม่รถถังเบา รถถังกลาง อ้าวเดี๋ยวนะรถถังเบาอ่ะ อ๋อรถถังพิฆาตของฝรั่งเศส มาเร็วเจ้า เอ็ม เจ็ด น้อยมันไม่มาทุกคน เออไปตรงไหนดีวะ อยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยวก็มีคนมา ขนาดอยู่เฉยๆกูยังโดนมองเห็นนะ จะมีพุ่มไม้บังตูไว้ทำไมวะ ก็เราก็ควรต้องต้องไปช่วยเพื่อนแล้วแหละจังหวะนี้ ก็หวังว่าเราทำพิฆาตมันจะช่วยชีวิตเราได้นะทุกคน จะให้เข้าบวกไปยังไงวะนะ เปียง เบาชิบหาย เอาจริงมันก็ไม่เบานะ แต่ว่า เย้เราลาดเพื่อนนะครับ ไม่น่าภูมิใจเอาซะเลยอ่ะ ไม่ฉันจะฆ่าเอง ที่เจ้าญี่ปุ่นเจ้าจีอ้าว กวนตี เราก็จะไปช่วยเพื่อนนะครับกระทืบรถถัง จี ห้า ของญี่ปุ่นนะครับไม่งั้นก็เอา เอ็ม เจ็ด ของอเมริกาไปนะครับ เรียบร้อยครับคนขับรถถังก็บาดเจ็บแล้วครับแล้วเพื่อนก็ปล่อยให้เราเป็นตัวรับ damage นะครับ ไอ้เพื่อนชั่ว นั่นน่ะเออเราทำพิฆาตนะมึงเข้าไปดิเออรอทำไมล่ะเพื่อนเออมามามามี่อ่ะเออ รถถังข้าศึกเสียหายเร็ว เออเอาสายพานเจ็บไป แล้วรถถังอังกฤษเขาทำอะไรวะนะ เออเครื่องยนต์เสียหายหนัก อีกนัดหนึ่งตายเออตาย หาเป้าหมายให้เราด้วย เออเอาเพื่อน เฮโนสุกะมังไซ เปียง โอ้ขอโทษขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ แล้วเพื่อนกูหายไปไหน เดี๋ยวนะทำไมเห็นตัวเองแล้วอยู่กันสามคันวะเนี่ย หรือเออนั่นไงเจริญนะ แหลก อืม ผมได้นะ แล้วผมก็จะตายเป็นรายต่อไป โอ้ผมว่าผมโดนว่ะ น่าจะตายไม่เหลืออะไรเออเฮ้ยเอ้ยรอดรอดรอดมีสิทธิ์รอด แล้วทำไมรถถังกลางมึงเองไม่เข้า เองคือความหวังของมนุษยชาติทั้งเจ็ดพันล้านคน ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเป็นเออ รถถังพิฆาตนะตะกี้นะ พี่หวังว่าเขาจะไม่เล็งเรานะทุกคน นี่เน่ เขาหันมาว่าตะกี้นี้ เฮ้ยเกือบแล้วกูเกือบสุขิตแล้ว นี่เน่ชีไอเย่ชนะครับทุกคนตบมือตบมือ เยี่ยม แหมเจ๋งเป่งครับพี่น้อง ถึงผมจะชอบแบบยิงแบบรัวๆมากกว่านะ ถ้ายิงแบบรัวๆมันได้ตั้งเจ็ดสิบ damage ถ้ารวมกัน ยิงโดน ส่วนผมก็ฆ่าไปห้าครับ ทำลายไปห้าคัน ช่วยทำลายหนึ่งนะ เอาจริงลาดเพื่อนไปสองคัน ทำลายเองก็เยอะอยู่ เอาจริงลาดเยอะกว่าแหละ แต่ว่าก็ช่วยทำลายไง จริงไหม อย่าเถียง โอเค เราน่าจะได้อยู่ที่หนึ่งครับ โอ้โห วินฟินครับ วินวินนะครับ <laughs> ขอโทษที่พูดผิด มา ไปดูกัน ก็การเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ การเล่นของผู้เชี่ยวชาญ tier สามนะครับ ผู้เล่นนะครับ ยังไงก็ใครที่กำลังเล่นแบบพวกรถถังต่ำๆหรือว่าคนที่เพิ่งหัดเล่นก็ขอให้สู้ๆนะครับ เพราะว่าหลังจาก tier สี่ tier ห้าไป เอ่อปัญหาเรื่องเงินก็จะเป็นปัญหาแรกของทุกคนนะครับ เงินมันหายากยิ่งกว่าดาวที่เอาอัพรถถังซะอีกนะครับ กว่าจะหาเงินมาซื้อได้แต่ละอย่างนี่โอ้แทบจะลากเลือดตายนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย ผมก็คิดว่า ผมควรจะซุ่มนะ แม็กสามแปดนะครับ รถถังฝรั่งเศส เออ มันอยู่ที่เออ มันเป็นรถถังกลางนะครับ หรือเปล่าวะ ลืมแล้ว ใครรู้ก็บอกดึงเด้อว่ามันรถถังกลางหรือรถหรือรถถังหนักนะครับ เพราะว่าผมก็ลืมไปแล้ว แต่ถ้าจะไม่ผิดฝรั่งเศสมันน่าจะรถถังหนักหมดเลย มังนะ มัง ขอโทษที ฉันเพิ่งเห็นนาย ตรงนั้นน่ะ เจ้าเยอรมันนีอย่าเจอตู อย่าเจอตู อย่าเจอ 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 เยี่ยมเขาเขาไม่เจอเรา ผมปล่อยให้เพื่อนเข้านะ แล้วผมก็ ปัง เอ้า ยิงกดปุ่มยิงไม่โดน เล็งไว้อย่างดียิงไม่โดนหมายความว่าไงวะ โอเคครับ เรามาสู้เจ้าแม็กดีกว่าครับ สวัสดีครับแม็ก นายทำอะไรอยู่แม็ก เปียง เฮ้ย ไม่เอาละ ไม่เอาละไอ้อย่างนี้ไม่ดีเพื่อน เฮ้ยอย่ามาร้อยคนอื่นสิ อู้ นาย อู้ เป็นผู้โชค โชคดี เออ เอ็ม สาม นะครับ เอ็ม สาม เชอร์แมนเข้ามาร้อยเราแล้วครับ เหมือนที่เราร้อยเพื่อนเขานะครับ เราก็ร้อยเพื่อนของเขาต่อไปนะครับ เพื่อนเราก็หายหัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ อยู่จุดเกิดสองนะ ไม่รู้มันไปทำอะไรตรงจุดเกิดสองนะครับ รถถังเราแม่งก็ดีกระสุนช้าช้า จะช้าไปไหนลูกพี่ แต่มันก็ถือว่าเร็วนะสิบสองอ่ะ อืม ผม โอ้ พระเจ้า สวัสดีครับ จะเอตัวเอง อือ แตก รถถังเทีย เอ้า อ้าว กูก็กลับมาที่เดิมงั้นนี่หว่า อู้ เขาก็ยิงแรงนะ เฮ้ย เฮ้ย ยิงแรงเหมือนกันนะเราน่ะ เอ้ย ไม่โดน เออ ห้าสิบ แต่เราแรงกว่า นิดนึง อือ ยังโดนอีก เพื่อนก็ไม่ช่วยอะไรเลย แต่รู้สึกว่าเขาเล่นรถถัง รถถังเบาเป็นนะครับ อือ โอ้ยพอแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนตายแล้ว โอ้พระเจ้าก็ไม่ช่วยเราแล้วจังหวะนี้อือ เราเอาเจ้าแม็กไม่ได้นะครับถ้าเราเป็นกระสุนยิงรัวๆเราก็ทำ damage หนักตัวนี้อีก แต่ว่าตอนนี้เราไปช่วยเพื่อนลุมเจ้าแม็กก่อน เราก็น่าจะโดน เอ่อตุยตูดในห้องน้ำชายครับตอนนี้ อ่ะ I want to if you know I need see ni gonna know I need ไม่นะสองหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้าสองหนึ่งเออหมดเวลาก่อนผมก็แพ้นะเพราะว่าผมเหลือคันเดียว นายจะมาทางไหนล่ะเพื่อน ฉันรอนะอยู่นะฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น ละค่อยๆครับโอ้ใครเห็นแล้วละเห็นได้ไงวะ ขี้โกงอ่ะโอ้ ผู้เล่นนะเหตุผลที่เขาเห็นเราเพราะว่า ผมไม่ได้เอาทางตัวมานะครับก็เลยเห็นเราได้ง่ายกว่า เราก็เล่นเกมซ่อนแอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราสู้เขาไม่ได้นะ รถ โอ้โอเคพอแล้วก็บวกไปเลยครับ ในเมื่อเรามีความเร็วเป็นของปีศาจ เราก็จะสู้ด้วยเขาด้วยความเร็วนะครับ โอเคครับรีบรีบหนีลงไป ไปเลยครับเอ้า ปุ่มปุ่มเดินกูโอ้ไอปุ่มเดินทรยศ โอเคครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงตึงเครียดนะครับ ไม่มันกับเราแหละใครสักคนหนึ่งอะ รอครับรออย่างเดียว ถ้าจำไม่ผิดเออถ้ายิ่งเวลามันใกล้หมดอะถ้าเรายึดธงอะมันก็จะเร็วใช่ไหม โอ้ยผมนี่หัวใจเต้นตุบๆเลยทุกคน มันตึงเครียดมาก ผมนี่ถึงกับเงียบอะคิดดู ผมไม่รู้ว่าเขาจะ เขาจะอ้อมมาหรือเปล่านะ หรือว่าจะมาตรงๆ เดาไม่ได้เลยอะ เฮ้ยมันมันต้องมาทางใดทางหนึ่งอะทุกคน อยู่เฉยๆนะ ขยับป้อมปืนก็พอ โหตึงมากเลยอะ เหมือนเขาอยากให้ผมไปหามากกว่านะ แต่ว่าเราไม่ควรประมาทนะครับ ยึดธงก่อนคนนั้นชนะนะ ให้ยึดเต็มก่อน อ่ะ ชนเลยครับ ชนะครับ โอ้โหความหวังของมนุษยชาตินะครับผม แหม เก่งจริงๆเลย ถึงแม้ตะกี้นี่ผมจะแบบ ถึงแม้ตะกี้นี่ผมจะรู้สึกว่าเหมือนผมจะแพ้ไปแล้วก็เถอะ แต่ก็ไม่อยากเชื่อว่าผมจะชนะนะครับโอ้ หัวใจเต้นตึกๆเลยทุกคน เต้นแรงจริงอะกลัวมากตะกี้น่ะ กลัวแพ้ ไม่ใช่กลัวอะไรเลย โอ้เอาเงินมาสิเพื่อน เงินได้เท่าไหร่สองพันห้าครับผม แม่ โอเคครับที่หนึ่งนะครับ สบายชิวๆซะเมื่อไหร่ล่ะแม่ตะกี้นี้จะตายหาแต่หง เงียบหลับ โอเคมาละ โอเคครับไปลุยกันอีกตาเลยไป อุ้ยตึงอะตากี้นี้ยังตึงตึงสุดๆไปเลย ชนะมาสองตาติดละ มาดูกันว่าตาที่สามจะเป็นยังไงนะครับจะแพ้หรือจะชนะนะ ก็มาดูกันได้เลยนะครับผมแหม โอ้ยเจ็บคอ รถถังเบาอีกแล้วนะครับ รถถังรถถังฝั่งนู้นเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ เราก็ รับรู้ได้ถึงเอ่อ จิตสังหารของฝั่งศัตรูแล้วครับ ผมจะไปกับเพื่อนข้างล่างนะ ไปกับเพื่อนข้างล่างไปกับจีฮะแล้วก็ เอ็ม ห้า เอ หนึ่ง เชอร์แมนนะครับของจีนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะไอ้คันเนี้ย น่าจะของจีนนะใครรู้ก็บอกมาด้วย อุ้ยเปียงไม่โดนเฉยโอ้พระเจ้าอะไรวะน่า ไม่โดนได้ไงอ่ะโอ้เย่เย่ละ เฮ้ยแต่เขาไม่สนใจว่าเอออีกนัดหนึ่งนัดหนึ่ง แล้วครับ อีกฝั่งหนึ่งเขาซุ่มอยู่นะ โอ้จีฮะยิงไม่เข้าได้ไงอ่ะตะกี้นี่อยู่ขนาบหัวเลย เออช่วยกันยิงช่วยกันยิง รถถังผมนี่ชนกับใครไม่ได้เลยแบบไม่ถึงแบบไม่ใช่แบบแบบพุ่งชนนะถึงแบบ ปะทะเขาปะทะกับตรงๆไม่ได้นะครับ ยกเว้นฝั่งนู้นเขาจะเหลือเล็กน้อยครับ ได้แต่ช่วยเพื่อนยิง วันๆหนึ่งทำอะไรไม่ได้นะ อือ เขาเอ้ยเขาไม่สนใจเราวะโอ้ดีจัง เดี๋ยวแล้วจีฮะเราหายไปไหนอะ อย่าบอกนะว่าตุยเร็ว อืม อุ้ยเขายิงไม่โดนผมวะ แต่นัดนี้ไม่น่าพลาดอะทางฝั่งนู้นอะ ไม่พลาดแล้ว เออสู้คิดไปอีกคัน โอ้แล้วดูตัวผมเนี่ย speed อะ เงี้ยวฉันช้าเป็นเต่าเดินอยู่ริมข้างทาง ชีวิตมันน่าเบื่อจังเลยนั่นรถถังเบาครับลอยสบายสบายครับชิวๆครับ ยืนยิงสบายสบายครับไม่สนใจอะไรแล้ว เอ้ยไม่เข้าได้ไงวะ โอ้เร่งไปเร่งไปเอาใหม่เอาใหม่ เออเรียบร้อยใครได้นัดนี้ใครได้คนนั้นชนะนะครับ และผมก็เป็นผู้ได้นะครับผมแหม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าไม่ว่าอะไรกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครจะคอมเมนต์อะไรก็กรุณาคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับขอบคุณครับแล้วผมก็รับฟังคอมเมนต์ของทุกคนนะบ๊ายบาย